ผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่เกม Free Fire นั่นเองทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมารีวิวรหัสนั่นเองทุกคน ก็รีวิวรหัสนั่นแหละโอเคผม ถ้าอยากรู้กันแล้วว่ามีอะไรบ้างก็ไปดูกันเลยคนตอนนี้พี่ก็มาแล้วเนาะ พอดีเน็ตมันไม่ชัดเจนนิดหน่อยเนาะ ก็ต้องปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่เนาะอืม skin ปืนทั้งหมดก็ อ่าช่างมันเถอะ อ่า นี่เนาะร้อยสี่สิบห้า ส่วนใหญ่ก็จะเป็น skin ฟรีนะทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะเป็น skin ฟรี เนี่ย เอ เค ก็ฟรี อันนี้ก็ฟรี SCAR ไม่ฟรี แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นฟรีอันเนี้ย พวกเนี้ยนะฟรีหมดเลยอืม อ่ะดู ฟาร์มาส เอ็ม แปด M เอ เอ็น เก้าสิบสี่ นี่ตามนี้เลย เอ เค เอส เอ็ม จี ไม่ใช่ เอ็ม จี ดิ S เออถูกละ เอ เอ็ม จี ใช่ไหมไม่ใช่หรอก S เอ เอส วี จี เอส วี ดี เออ เอส วี ดี อันนี้ร้อยนัด เอ็ม หกสิบ ปืนอะไรไม่รู้ อันนี้ก็อยู่ P เอ็ม พี ไฟว์ แล้วก็อันนี้จะเหมือนกันเลยเนาะแค่อันนี้เฉยๆต่างกันตรง ระยะกับ reload อันนี้พี่ได้อันนี้มาแล้วของดีซึ่งมันก็เหมือนกันแหละ แต่ชอบอันนี้มากกว่าไงมันเป็นสีฟ้า มันสวยดีเนาะ อันนี้จะเป็นอ่าอันนี้พี่ได้มานานแล้วแหละ อันนี้ก็เป็นปืนทอมสัน อันนี้ก็ซองยาว นี่ก็เป็นสเปซสเปซเนาะ เออ skin นี้สวยดีนะ เป็นลาย ลายอะไรสักอย่างแหละใครวะลืมแล้วไม่ได้เล่นนาน อันนี้ก็เป็นซองควงนะคนถาวรอะ อันนี้คือแบบไม่ใช่ไม่ได้มาฟรีนะคนเติมมานะ อันนี้ก็จะเป็นไม่มีเลยพวกเนี้ย มีแค่ไม่คุยกันแหละ นี่เป็น snipe นะพี่ยังไม่มีเลย skin snipe นะ หรือจะเป็น M ไม่ใช่ เอ็ม เก้า ดิ ปืนคาเก้าแปด บาลีดถาวรเนี่ย อันนี้ก็เป็น E S M S S เอ ยู เอ็ม พี ยู เอส จี ยู เอส พี เออเออปืนนั่นแหละ นี่เป็นปืนฟาร์มาสเนาะซีซั่นที่หนึ่ง ไม่รู้ว่าตอนนี้มีหรือเปล่าน่าจะไม่มีแล้วมั้ง อันนี้ก็จะเป็น จี สิบแปด ที่เหลือก็ไม่ไม่มีแล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นของเสกขั้นสูงนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นของฟรีนะกระทะ เติมมีแค่นี้แล้วมั้งอันนี้อันนี้ที่เติม ก็ได้ใช้ได้อยู่แต่พี่ชอบนี้มากกว่า แล้วก็มีด น่าจะเป็นฟรีอันนี้จะเป็นเติมนะ อันนี้ก็เติมนะ อ่ะอันไหนเติมบ้างวะอันนี้ก็น่าจะเติมแหละเออใช่นี้ สีกันสูงเนาะอันนี้ก็สีกันสูงอันนี้คือ พี่ไม่ได้มาฟรีนะทุกคน เพื่อนพี่บอกว่ามันเป็นของฟรี แต่พี่ได้มาในราคาประมาณห้าสิบบาทอะ เออ นี่เป็นกระบองนะ ส่วนใหญ่จะเป็นฟรี ถ้าเป็นเสียตังค์ก็จะเป็นแค่สีกันสูงนี่แหละ คาตานะนี่คือแบบเสียตังค์แน่นอน มีสองอันเนาะคาตานะม่วง กับคาตานะอันนี้อ่าหิมะ เคียวไม่มีหมัดก็ไม่มีพี่อยากได้มากเลยหมัดเนี่ย แต่แม่งแพง ระเบิดพี่มียิ่งยี่สิบลูกนะ ส่วนใหญ่ก็เป็นฟรีนะแล้วก็เติมขั้นนิดหน่อย เติมขั้นก็จะมีอันนี้ อืมมีเยอะเลยแหละ อันนี้ไงเติมขั้น แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ไอ้วอก็มีแค่นี้ ใครมีบ้างทุกคน พี่มีพี่ก็ไม่ใช้หรอก ก็อ่าประมาณนี้เนาะ ก็สกินปืนนะสัตว์เลี้ยง อ่าสัตว์เลี้ยงไม่ไม่เอ๊ะตัวใหม่ นี่มัน X สล็อตตู้ดีว่ะ <laughs> ชาซีเอ็กซ์สล็อตตู้ทุกคน เต่ากับไอตัวเนี้ยเขาชื่ออะไร เยติคุงพี่ตั้งชื่อให้เนาะเยติคุง น่ารักดี ก็มีประมาณนี้แหละ นกฟินิก ชิบะ ประมาณนี้เนาะ แมว แมวแจกฟรีนะทุกคนเราไปดูก็ดูชุดกันบ้างนะ ชุดตัวผู้หญิงเนี่ยจะมีเยอะกว่าตัวผู้ชายเนาะ ชุดทั้งหมดเป็นตั้งร้อยมีร้อยเจ็ดเนี่ยเพราะพี่ไม่ค่อยเติมเท่าไหร่ อ่าชุด ดูดูดูเอาดูเอาแล้วกัน ของฟรีส่วนใหญ่เนาะส่วนใหญ่จะเป็นของฟรี อ่าดูดูเอา ส่วนหน้าตาก็มียี่สิบห้าเอง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชุด ฟรีซะส่วนใหญ่ ดูดู ชุดบอลบอกเลยว่ามีครบอะ ก็กางเกง อาจจะค้างนิดหนึ่งเนาะทุกคน แล้วจะเป็นของผู้หญิงนะทุกคน ประมาณนี้ รองเท้า ถ้าดูไม่ทันก็กดหยุดดูได้เนาะ ประมาณนี้เลย ส่วนท่า มีสี่สิบสองท่าทั้งหมดนะเนาะ พี่บอกเลยว่าท่านี้มันเคยแจกฟรีนะทุกคน แต่พี่ได้มาแบบเสียตังค์ อันนี้ก็เหมือนกันนะได้แบบเสียตังค์ อันนี้ก็จะเป็นแบบ รู้สึกว่าจะเสียตังค์นะอันเนี้ย อืม ส่วนใหญ่ท่าจะไม่ค่อยฟรีเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเติมมากกว่าท่า คอลเลกชัน นี่ก็เป็นกระเป๋าเนาะ มีห้าสิบหกกระเป๋า นี่มีปีกดำด้วย แล้วก็นี้ ใช้ได้นะที่อยู่ มังกร อันนี้ก็จะเสียตังค์เนาะ ตอนนี้มีตั้งสามสิบหก ก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เป็นขั้นกับของฟรีนะ นี่ไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่อ่ะ อันนี้ก็เป็นร่ม ก็ฟรีกับเสียตังค์ก็รวมๆกันปนๆกันไป อันนี้ก็จะเป็นแอร์บอร์ดนั่นเองนะ ที่ใช้เยอะก็คืออันนี้เนาะ ซื้อขั้นสูง ซึ่งพี่ชอบมาก ส่วนใหญ่จะเป็นฟรีนะ ฟรีซะส่วนใหญ่ หรือเป็นสกายวิง ใช่ไหมถ้าลงสกายวิง ใช่สกายวิง มีแค่นี้แหละนะสกายวิง พาหนะ อืม ไม่เยอะมากเท่าไหร่ รถกระบะ แล้วก็บิ๊กฟุต รถตุ๊กๆไม่มี อันนี้เป็นโปรไฟล์นะ พี่ขอไปเลื่อนเลยกันเนาะ เยอะ เพลง อื่นๆ โอ้ยมันโคตรแหลกอะ อันนี้จะเป็นกล่องเก็บเอาไว้ ขี้เกียจเปิด อันนี้พี่มาไม่ทันนะทุกคน ในพวกเนี้ย รู้สึกว่าเขาจะแจกชุดนะทุกคน มีไม่เยอะหรอก ลูกแก้วตั้งเจ็ดอันเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูดูผู้ชายกันบ้างเลยนะทุกคน ดูทางด้านฝั่งผู้ชายกันบ้างนะว่ามีอะไรกันบ้าง ก็นี่คือจะเป็นตัวละครทั้งหมดเลยเนาะ ที่พี่มีนะ ที่พี่มีก็ประมาณนี้นะ อะไรวะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวกดผิด กดผิดนะทุกคน อ่าผู้ชายพี่จะเล่นตัวนี้เนาะ อ่ามันชื่อตัวอะไรวะลืมแล้ว เอาข้างของข้างหน้าของผู้ชายเนี่ยก็จะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ชุด ก็อ่าดูเลย ประมาณนี้ส่วน ของ พี่ไม่มีพุ่มขาหรอก พุ่มคงพุ่มขาเนี่ยไม่มีอ่ะเพราะไม่มีตังค์ นั่นแหละไม่มีตังค์เนาะ เสื้อของผู้ชาย ไม่ได้เยอะมากหรอก ส่วนใหญ่พี่ก็ใส่เสื้อบอลเนาะ เสื้อบอลซะส่วนใหญ่ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้แหละส่วนกางเกง ดูเอาแล้วกัน ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ของตึงๆเนี่ยไม่มีเลย เท้าเปล่า รองเท้าแตะ ประมาณนี้เนาะ ส่วนก็เดี๋ยวไปดูโปรไฟล์กันเลยทุกคน โปรไฟล์ ก็พี่เพิ่งเติมไปเนาะเนาะซีขั้นสูง อันนี้คืออะไรอะ ผู้เล่นขั้นยอดคืออะไรวะทุกคน ก็ไม่รู้อะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อกระสุนที่พี่เติมไปทั้งหมดเนาะ ซึ่งมีเยอะกว่านี้อีกอะอืม แต่คือมันหายไปตรงเนี้ย หายไปหมดแล้วอะก็ประมาณนี้แล้วทุกคน ก็ว่าคลิปผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันเนาะสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ไว้นะครับผมบ๊ายบายไปแล้ว จุ๊บๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วจุ๊บๆ